สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งเป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่2ดาบค่ะ2ถ้วยนะคะ ไพ่เดอะมูนและเป็นไพ่7เหรียญนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นในชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ก็ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยนะคะ เหมือนกับปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองนะคะ ไพ่2ดาบขึ้นมาแบบนี้ มีความปิดกั้น มีความกลัว มีความระแวดระวังนะคะ มีความระแวงด้วยนะคะ คนที่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เข้ามาในเรื่องราวของความรักเนี่ย ค่อนข้างนะที่จะเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาตอนแรกดีๆอยู่นี่แหละนะคะ แต่นานๆไปก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้ นะคะ เมื่อคบไปนานๆเข้าสักพักนึงก็รู้สึกว่ามันไปไม่ได้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ไม่จริงใจนะคะ เข้ามาความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนนะ ชัดเจนไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ หลอกให้คุณรอบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หลอกให้คุณรอ หลอกให้คุณแบบเชื่อใจแล้วก็ หายไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย ต้องการคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจมากจริงๆกำแพงของคุณสูงมากนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าคุณก็มีความ เขาเรียกว่าระแวงคนที่เข้ามาที่ผ่านมามีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่เมื่อคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ความรักที่ผิดหวังบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆมันทำให้ตัวคุณเนี่ยเกิดกำแพงนะคะในจิตใจของคุณเองนะคะเลือกที่จะไม่รับทราบไม่รับรู้ ไม่สนไม่แคร์แต่ลึกๆแล้วเหงานะเหงานะคะแล้วก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งนะคะโอบกอดในเวลาที่คุณเนี่ย รู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึก เหงารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้างแล้วก็รู้สึกกลัวคุณต้องการคนคนนั้นแต่ที่ผ่านมาคือ มันไม่มีใครเป็นให้คุณได้ไง นะคะตรงนี้เนาะอันนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่Justice ค่ะ 5 เหรียญ 4 เหรียญนะคะและเป็นไพ่10 ถ้วยนะคะชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุเดียวกันกับคุณนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะโดดเด่นในชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะความรักแนวโน้มสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาตามตือคุณทั้งๆที่คุณไม่ได้สนใจคุณมีโลกส่วนตัวสูงคุณปิดกั้นตัวเองมาก่อนแต่จะมีคนเข้ามาคือในอดีตที่ผ่านมามีคนเข้ามาอยู่ละนะคะแล้วในเดือนสิงหาคมเนี้ยจะมีคนเข้ามาตามตื้อนะตามตื้อตามจีบนะคะตามคุณแบบตามอะไปไหนก็ตามทำอะไรก็คอยตามคอยเอาอกเอาใจคอยเทคแคร์ดูแล นะคะ ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะ อย่างที่บอกว่าคุณมีกำแพงแล้วคุณก็มีโลกส่วนตัวสูงนะคะคุณมีโลกส่วนตัวสูงมากๆเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความวิตกกังวลมีความกลัวนะคะอย่างที่บอกว่าคุณต้องการคนที่จริงจังจริงใจคุณต้องการคนที่สามารถที่จะ เป็นคู่ชีวิตอะ นะคะ ซึ่งตัวคุณน่ะเหงาไหมเหงา นะคะแล้วก็ต้องการคนที่มาเติมเต็ม แต่ตัวคุณไม่ได้อยากที่จะแบบใจง่ายหรือว่าให้ใจกับใครไปง่ายๆดังนั้น คนที่ตามตื้อคุณเนี่ยคุณก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่สนใจนะแต่เหมือนกับว่ารอดู รอดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำรอดูว่าจะ พยายามมากสักเท่าไหร่รอดูว่าจะทุ่มเทมากขนาดไหนนะคะจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องราวของความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นนะคะ ที่คุณคิดถึงเนาะมาดูกันนะคะ ไพ่ที่กระเด็นออกมาได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ The Star คุณก็มีความหวังกับเขาเหมือนกันนะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10ดาบ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะดิว กับชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะก็มีความคาดหวัง มีความหวังแอบมีความหวังกับตัวเองว่าเอ้ยคนคนนี้ที่เขามาตื้อเราที่เขามาตามเราเนี่ย ที่เขาแบบแสดงความ ห่วงใยจริงใจนู่นนี่นั่นกับเราเนี่ย เอ้ยเขาจะ โอเคไหม คนคนนี้สามารถที่จะคบได้ไหมนะ คุณแอบมีความหวังกับเขาอยู่นะ แอบมีความหวังแต่ก็แอบกลัวเช่นเดียวกัน แอบเจ็บเช่นเดียวกัน แอบกลัวความเจ็บกลัวความผิดหวังเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันรู้สึกว่า คุณใจของคุณลึกๆอะอยากจะให้โอกาส แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง นะคะสองจิตสองใจค่ะ จะเอายังไงดีนะคะ แต่ก็แอบมีความหวังลึกๆว่าคนคนนี้จะจริงใจกับคุณ นะคะ คุณไม่อยากเจ็บแล้วอะเนาะ คุณอยากจะแบบจริงจังแล้วอะไม่อยากจะแบบคบเลิกคบเลิกคบแล้วแบบเปิดใจแล้วไปไม่ได้ เปิดใจแล้วไปไม่ได้ มันก็ไม่โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือถ้วย โอ้ยเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดเยอะคิดมาก เครียดเหมือนกันนะ เครียดเหมือนกันไม่ใช่ไม่เครียดนะ เครียดที่คุณไม่สนใจเขา เครียดที่คุณแบบใจแข็งอะนะคะ ไพ่สี่ ถ้วยนะคะ โอ้คิดเยอะคิดมากจริงๆนะคะ ไพ่9ดาบนะคะ และเป็นไพ่6เหรียญ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาค่ะ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา เขาอยากให้คุณรับเขาไว้พิจารณา เขาจริงจัง เขาจริงใจ เขาพร้อมที่จะ support เขาพร้อมที่จะ หยิบยื่น สิ่งที่คุณต้องการให้ นะคะ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา เขาเครียดด้วยนะ เขาเครียดด้วยนะ เขากลัวคุณแบบจะไล่ตะเพิดเขา เขากลัวคุณจะแบบ เขาเรียกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่เขาพยายามทำให้ แต่เขาก็พยายามทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะคะ ก็ดูไปก่อนเนาะไม่รู้สึกว่าเขาก็ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาก็จริงใจอ่ะนะแล้วเขาก็อยากที่จะจริงจังกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ The Sun นะคะ สองเหรียญ <laughs> Emperor ค่ะและเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ พฤษภยังไงก็คงยังจะเป็นพฤษภแบบนั้นนะ นะคะคุณ ไม่รีบร้อนเลยคุณนิ่งมากแล้วคุณก็ มีด่านทดสอบคนคนนี้เยอะแยะมากมาย แล้วทดสอบความอดทนด้วยนะนะคะ ในอนาคตนะคะ เขายังคงต้องพยายามอยู่เขายังคงต้องพิสูจน์ ใครที่กำลังจีบพฤษภอยู่นะแล้วมาฟังคลิปนี้นะคะ คุณต้องพยายามเอาชนะใจเขาให้ได้ความพยายามความสม่ำเสมอนะคะ energy บวก เป็น เขาเรียกว่าเป็น safe zone ให้กับชาวพฤษภ ให้เขาได้มั่นใจให้เขาได้วางใจให้ได้ นี่คือการเอาชนะใจของเขานะคะ ซึ่งชาวราศีพฤษภต้องการเวลาต้องการดูว่าคนคนนี้จะอดทนมากขนาดไหน ต้องการว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดีขึ้นมากขนาดไหนด้วยนะคะ คุณต้องการความมั่นคงดังนั้น คุณต้องได้ถ้าคุณไม่ได้คุณก็ไม่เอาแค่นั้นเลยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Strength นะคะ อัศวินถือเหรียญ ควีนถือเหรียญค่ะและเป็นไพ่ Judgment นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้เปิดใจบ้าง ให้เปิดใจบ้างนะคะแล้วก็ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้เปิดใจอย่าวิตกกังวลอย่าเครียดอย่าไปจมกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วนะคะเรามองวันนี้ณตอนนี้ใครที่รักเราใครที่แคร์เราดีกว่าไปจมกับ ความสัมพันธ์หรือว่าอดีตที่มันเลวร้ายที่มันจบไปแล้วอย่าเอามาหลอกหลอนอย่าเอามาตัดสิน คนใหม่ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องรีบค่ะไพ่ก็บอกว่าช้าๆดีกว่า ไม่ต้องรีบร้อนอะไรทั้งนั้น สิทธิ์อยู่ที่คุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ